โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็วันนี้ครับเนี่ยผมอ่า ผมก็จะอ่ามาแนะนำนะครับร้าน ร้านร้านหนึ่งนะผมนี่อุตส่าห์ผมมาช่วยเขาโปรโมทเฉยๆฮะให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้ อ่า ให้ให้คนอื่นนะรู้จักนะครับ นะครับชื่อที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ ร้าน S G N Store นั่นเองนะแหม search ง่ายๆฮะ search คำว่า S G N นะแล้วก็ Store นะ search เป็นตัวเล็กก็ได้ฮะ <laughs> นะครับแหมแล้วทำไม ช้าจังวะ แหมนิดช้านะขออภัยนะ โอ้โห อะไรวะอย่างอย่างนี้ทุกทีเลย คือมึงอย่างนี้ทุกทีเลย เออนี่ฮะแหมพอ search มาอย่างเงี้ยผมแหมเจอร้านเพจ นะครับใน Facebook นี่แน่นอนนะนี่ฮะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะ Cookie Jam on the App Store on อ๋อ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยคลิกหน่อย โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่ไม่ใช่นะแหม สองอันนี้คือไม่ใช่นะนี่ฮะอันที่ถูกอันนี้แน่นอนครับผมแหม เป็นอ่า ร้าน ขายของนะร้านขายขายเกมนะ Steam นะ ขายขายเกมด้วยมั้ยวะผมไม่รู้ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าไอเทมในเกมเนี่ยแน่นอนครับผมขายแน่นอน นะขายใน ราคาที่ย่อมเยานะเป็นกันเองนะครับผมนี่ฮะสีหน้าของเจ้าของร้าน ดูได้เลยฮะว่า อ่าไม่โกงแน่ๆนะครับนี่ผมนี่หล่อขึ้นเลย นะครับนะนี่ ดูจาก นี่ฮะถ้าเกิดว่าอ่ามีข้ออะไรสงสัยเนี่ยสามารถมาเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านนะหรือว่า inbox นะครับ นะไปซื้อของ เกมนี้ได้นะนะครับ นะอย่างน้อยก็มาช่วยโปรโมทร้านเขาไงเออนะครับ นะ นี่ฮะใครที่อ่า เล่น CSGO อยู่เนี่ยนะไอเทมนะครับนะไอเทมเนี่ย แน่นอนนะ นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ มันร้านขายเกมนี้เนี่ยเขาเขาจะเป็นเพจนะแล้วก็เพจนี้แหมบางทีก็มีกิจกรรมนะแจกของรางวัลนะมา อ่า หลายคนนะหลายท่านนะครับมามาแจมได้นะนะ นะครับ นะแล้วแต่เลยนะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถคุยกับเจ้าของร้านได้นะเนี่ยผมเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้าน <laughs> นะครับ นะผมก็เออไม่มีอะไร นะแค่มาโปรโมทร้านก็เฉยๆไม่ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ครับเน็ตเน็ตมันช้าจังวะ โอ้ยเบื่อใช่ไหมเบื่อเน็ตมากเลยฮะช่วงนี้ โอ้โห หลุดแล้วมั้งเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยข้างใต้เนี่ย โอ้โหสงสัยหลุดแล้วเน็ตนะครับนะเน็ตช่วงนี้นะแดกอะไรไม่ได้เลยนะครับนะ ก็ อย่าลืมฮะเวลาจะซื้อ ซื้อของอะไรซื้อไอเทมอะไรในเกมเนี่ยเกี่ยวกับ stream เนี่ยนะเนี่ยเน็ตหลุดแล้วครับนะ นะครับนะ กูไม่อยากถ่ายใหม่แล้วนะผมอยากทำคลิปเดียวพอนะครับนะนะเหนื่อยนะครับนะเหนื่อย นะครับ นะ เนี่ยรีบปิดคลิปไวๆเลยเนี่ยเนี่ยไวๆมาม่าเลยเนี่ยรีบปิดคลิปแบบมาม่าเลยครับ นะ ช้า แม่ เน็ตมึงหลุดได้จังอ้าว ได้เฉย โอ้โหพี่แว่นบอกโอ้โห นะครับนี่ฮะใครที่เล่นเอ่อ Counter Strike นะครับ Counter Strike กระบอก Offensive เนี่ย ซี เอส ซี เอส ไปนะ <laughs> ซี เอส โก ซี เอส ไปนะครับ <laughs> โอ้ยหัวเราะคนเดียว <coughs> ไอไอนี่บอกแล้วว่าว่าคนไม่ไม่หัวเราะตามเนี่ยจำหน่ายไอเทม ซี เอส โก ทุกอาทิตย์เอ้ยทุกชนิดนะสนใจติดต่อสอบถาม มัดจำสั่งจองได้ฮะเจ็ดถึงเก้าวันนะผม ร้านนี้ไม่หลอกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเอาหัวเป็นประกันนะ นี่ฮะเจ้าของร้านนี่ คุยดีมากฮะคุยดีมาก นะครับเจ้าของร้านนี่คุยแบบเป็นกันเองอย่างกับ พี่น้องนะอย่างกับพ่อแม่นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะ อ่า เน็ตแม่งโหลดช้าว่ะไอ้เหี้ย เหนื่อยอะเนี่ย เนี่ยมากดถูกใจด้วยฮะตอนนี้โอ้โหมีฮะคนคนไว้ใจ เพจนี้เนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดคนนะ ถือว่าเป็นเพจที่ไว้ใจได้นะแล้วก็ ยัง อ่าเกือบเกือบดังนะครับเกือบดัง จะบอกว่าเกือบดังนี่เขาจะโกรธเราไหมวะไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้นะนะครับนะก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะแล้วก็ หลังจากที่อ่า เราโปรโมทร้านเขาเนี่ยนะครับเราก็โปรโมท อ่า channel ตัวเองด้วยนะนะมาช่วยกันกด subscribe หน่อยฮะ channel ผมนะ ช่วยกันกดด้วยนะครับนะ เนี่ยเน็ตเน็ตมึงเน่าอีกแล้ว โอ้ยเบื่อโว้ยเบื่ออะ นะครับ <coughs> สำหรับอ่า คนที่อ่ะยังเด็กมาหน่อยนะก็สามารถซื้อกับบัตรทูได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่อยากจะซื้อแบบ hardcore นิดนึงก็โอนเลยฮะถ้าโอนเนี่ย อ่า เจ้าของร้านก็จะคิดในราคาที่ต่ำ นิดนึงนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าบัตรทูเนี่ยก็จะ แพง ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะผมแนะนำให้ อ่าโอนดีกว่านะครับแนะนำให้โอนดีกว่า หรือว่า หรือว่า ถ้าถ้านั้นก็ทูก็ได้นะซื้อซื้อไปนะ ช้าจังวะ เออ นี่ฮะแม่หลังจากที่เราอ่า เราโปรโมทให้เขาแล้วนะเราก็มา ก่อนจากลาเราก็มาโปรโมท channel ตัวเองหน่อยครับนะ นะ channel ผมนี่ผู้ติดตามยี่สิบเอ็ดคนนะ อย่าลืมครับผมใครจะเป็นคนที่ยี่สิบสองขอร้องนะช่วยกด ช่วยกดหน่อยนะ <coughs> ช่วย <coughs> นะครับอย่าลืมอะเวลา ซื้อไอเทมเกม CSGO เนี่ยขายหลายไอเทมมากเลย .A ก็ขายแต่ผมไม่เล่นนะ .A ไม่ค่อยเล่น ก็ขอแนะนำ ซี เอส ซี เอส Global Offensive นะครับ ชื่อเต็มชื่ออะไรวะ <laughs> หลุดอีกแล้วเหรอ โอ้ยไปรีบรีบปิดคลิปแบบไวๆเลยนะ นะครับอย่าพิมพ์นะอย่าเอ้ย ทุยอย่าลืมนะพิมพ์ครับ S G N Store ร้านขายเกม คุณภาพซึ่งซื้อได้ชัวร์ปั๊บและมีเกมมากมายทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่เกม Feeling พ่องตายนะไม่ใช่นะ นะครับนะอย่าลืมว่า S G N Store หนึ่งทางเลือกของคุณ จบคลิปแรกเนี่ยนะพอแล้วพอละพอละพอละเล่นมากเกินนะ ไปแล้วครับบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวก่อนนะก็ต้องขอโทษก่อนนะเพราะคลิปนี้บางทีอ่ะ อาจจะมีคำพูดของผมคำพูดของผมที่ เบียดเสียดสีอะไรหรือว่าไปด่าใครด่า อาจจะเบียดเสียดสีเจ้าของร้านก็ขออภัยด้วยนะผมจัดทำเพื่ออ่าความฮานะครับนะ ก็นึกซะว่าเป็น อ่าจระเข้พูดได้แล้วกันนะครับนะลาไปก่อนครับผมนะกดเนี้ย ทันทีเลยเก้านาทีแล้ว โปรโมทที่อะไรเก้านาที ห้านาทีก็พอละมั้งไปแล้วครับรีบปิดคลิปแบบไวๆอะ